ไฟหน้านะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟหน้าก็จะติดปั๊บท่านผู้ชมลองไป search ดูใน Lazada ลองดูขนาด 1.4 ขอบ 17 ตัวนั้นโซ่เราลิ้นอ่ะมันไม่เด้งคืนยอมรับว่ามันก็มีปัญหาอยู่นี่ลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับสวยทั้งคู่ครับสวยทั้งคู่แต่งกันคนละสไตล์นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาดูรถเวฟ110i ปี 2021 นะฮะก็คือโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ปกติผมจะพาไปดูรถเดิมนะครับรถออกห้างรถศูนย์นะฮะวันนี้ผมจะพามาดูรถแต่งกันบ้างนะครับ นี่คันนี้ก็ แต่งได้สวยงามเลยนะครับออกแนวสไตล์แบบ clean clean นะฮะก็คือแบบ สะอาดสะอาดเนาะแต่งเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ดูดีนะฮะ ในรายละเอียดของรถคันนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมละกันนะครับไปเราไปดูกันเลย <laughs> เวฟ110i จะใครล่ะ นี่เรามาดูรายละเอียดนะครับของรถคันนี้ก็คือเวฟ110i โฉมใหม่นะครับรุ่น LED นี่เขาดูกันจากตรงนี้ ตรงไฟหน้านะฮะ เราจะมาไล่ดูกันทีละจุดนะครับข้างบนนะครับกระจกยังใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นการใช้งานเนาะน้องก็เน้นการใช้งานนะฮะ ส่วนข้างหน้าจอนะครับนี่ ก็จะมีฟังก์ชันที่เป็น ดิจิตอลตรงนี้มาให้นะครับ เข็มน้ำมันนะมีไฟบอกเกียร์ก็เป็นดิจิตอลมาให้นะครับ นี่ ไฟหน้านะครับเวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟหน้าก็จะติดปั๊บเห็นกันไหมเอ่ย นะครับนี่อันนี้คือสว่างแล้วนะครับไฟสว่างแล้ว นะฮะ นี่รถคันนี้ทำการเพิ่ม มือเบรกนะครับ มือเบรก มีโลโก้สีแดงๆตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ดูสวยงามนะฮะ นี่ พอต่ำลงมาสักหน่อยนะครับสิ่งที่แตกต่างจากเดิมนะครับก็คือชุดล้อหน้านะฮะ ของเดิมเขาจะให้ล้อเหล็กมานะครับล้อเหล็ก คันนี้นะครับก็เปลี่ยนใส่ล้อดำนะครับเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ สีดำก็สวยดีนะ ขนาด 1.4 นะครับแล้วก็ใส่กับยางนะครับยางมีขนาดเล็กหน่อยนะครับก็คือเบอร์เนี้ย 50/80 นะครับขอบ 17 นะฮะ แล้วก็รถคันนี้ก็ใส่รายละเอียดเล็กน้อยนะครับอย่างพวกเนี่ยฮะพวกบูทนะครับก็เป็นสแตนเลสนะครับ บูทซ้ายขวานะครับนี่ก็เป็นสแตนเลส นะฮะนี่เดี๋ยวพามาดูลายหน้ายาง นี่ ลายหน้ายางนะครับเดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ นี่ ก็สวยงามกันเลยนะครับไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะครับยังปกติดีอยู่นะฮะ พอไล่มาเรื่อยๆนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับท่อเสียเดิมนะครับเน้นแบบสะอาดสะอาดเนาะ โช้คหลังยังเดิมอยู่นะครับนี่ยังเดิมอยู่ ล้อหลังก็เปลี่ยนเช่นกันนะครับ ใช้ล้อสีดำนะครับนี่อันนี้คือยี่ห้อของเขานะครับนี่ยี่ห้อนี้เลย ท่านผู้ชมลองไป search ดูใน Lazada ลองดูนะครับนี่ขนาด 1.4 ขอบ 17 นะฮะ นี่ โลโก้สวยเลยส่วนตัวยางนะครับก็เป็นยางคาเมล ขนาดของยางนะครับก็จะ สูงขึ้นกว่ายางหน้านิดนึงนะครับก็คือเบอร์ 50/100 นะครับข้างหน้าจะเป็น 50/80 เนาะ ก็ตัวแก้มยางตัวนี้นะครับจะกว้างขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่ายางหลังเนี่ยบางทีมันก็มีการบรรทุกไง ก็เลยแบบต้องทำแก้มสูงไว้นะครับนี่ อย่างอื่นก็ยังเดิมอยู่นะครับ พอมาดูไฟท้ายไฟท้ายก็เดิมนะครับสีแดงก็สวยดีนะฮะ นี่ ข้างบนนะครับตัวเบาะนะฮะเปลี่ยนใหม่เป็นเบาะปาดนะครับเป็นเบาะทำให้มันเล็กลงนะครับบางลงนะครับ ก็ขึ้นลงง่ายนั่งง่ายนะครับเพราะว่ารถมันเตี้ยลงไง แล้วก็ต่อมาก็คือตัวบังโซ่นะฮะก็ยังใส่เหมือนเดิมนะครับ รถคันนี้ยังใส่สเตอร์เดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะฮะแต่ว่านี่ตัวนี้ใส่นิดนึงนะครับก็คือตัวเขาเรียกอะไรนะตัวส่องดูโซ่นะครับความตึงความหย่อนเขาก็ส่องกันตรงนี้แหละปกติจะเป็นยางนะคันนี้ก็เปลี่ยนใส่เป็นสแตนเลสนะครับ ก็สไตล์ clean clean เนาะ ความสูงอะไรก็ยังเท่าเดิมอยู่ นะครับ ขาตรงขาตั้งนะครับยังเหมือนเดิมนะครับคันเกียร์เดิมนะครับนี่ แบบนี้ก็สวยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ รถเน้นใช้งานเนาะไม่ท่อดังนะครับใส่กระจกเนาะมีตะกร้านะครับก็ยังสามารถใช้งานปกติได้นะฮะ ขี่สวยขี่เท่ก็ได้ นะครับนี่ ตัวเครื่องยนต์ของเวฟ 110i เนาะที่จริงผมเคยอธิบายในหลายคลิปแล้วแหละแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มนะครับว่าของปี 2021 เนี่ยเขาจะเพิ่มความพิเศษขึ้นมาก็คือเขาจะทำการยืดก้านสูบนะครับให้มันยาวขึ้นนะแต่ว่าก็ต้องแลกมากับการลดขนาดของลูกสูบที่เล็กลงนะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือมันขี่ดีนะ มันขี่ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองขี่แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายถึง feeling การขี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองขี่กันเลยนะฮะ หลังจากที่เอาไปทดลองขี่มาแล้วนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีมากเลยนะครับรถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะขนาดชุดโซ่สเตอร์ก็ยังเดิมนะครับต่างกันแค่วงล้อนะครับที่ทำการเปลี่ยนให้มันเล็กลงนะครับ feeling การขับขี่นะครับโอ้โห ขอบอกเลยว่าเสียงเพราะนะเสียงเดิมของเขาเนี่ยทำให้ผมคิดถึงรถ CBR 150 คันเดิมเสียงท่อมันคล้ายๆกันนะฮะเหมือนเครื่องมันหนักแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทนะฮะ เบามือมากนะครับสตาร์ท <laughs> โอ้โหแบบทั้งสตาร์ทเท้าทั้งสตาร์ทมือนะครับแบบแช่เดียวแบบติดแบบ ง่ายๆนะฮะ พูดถึงเสียงท่อเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ฟังเลยนี่ ปั๊บ นี่นะครับ นี่ ฟังเสียงท่อนะฮะ ท่อเสียนะครับรุ่นนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่นปี2019 2020 นะครับ 2021 เนี่ยท่อเสียจะแตกต่างออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนจริงๆนะฮะมันก็ดัดแปลงได้อยู่นะครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่า ชุดท่อนะครับชุดคอท่อแต่งออกมาแล้วหรือยังนะครับ นี่ลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเบานะครับเสียงเครื่องเสียงเดินมือเบานิ่มมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองบิดคันเร่งให้ดูนะฮะ ท่อเดิมโอเคเลยนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ภาพรวมก็ถือว่าดีนะครับส่วนราคาของรุ่นนี้ ผมจำไม่แม่นนะครับแต่อยู่ประมาณสัก 42,000 หรือ 43,000 ประมาณนี้นะครับ ตัวสีเทาดำล้อซี่ลวดนะถ้าล้อแม็กมันจะเป็นสีแดงสีดำสีน้ำเงินนะครับ ถ้าตัวที่เป็นล้อแม็กเนี่ยมันจะมีตัวโช้คนะครับสวิงอาร์ม ตัวครอบ โซ่นะฮะที่เป็นสีดำนะครับโช้คด้วยนะฮะราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาสัก 2,000 หรือ 3,000 บาทนะครับ ทีนี้พูดถึงข้อดีแล้วมาพูดถึงปัญหาเกิดขึ้นมีไหมนะครับรุ่นนี้ก็มีอยู่นะปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือตัวดันโซ่ เราลิ้นน่ะมันไม่เด้งคืนนะครับมันจะเป็นชุดดันโซ่เราลิ้นแบบใหม่นะครับก็เกิดขึ้นกับบางคันนะครับไม่ใช่ทุกคันนะแล้วก็มีจำนวนน้อยด้วยนะครับที่เกิดแต่ก็มีนะครับยอมรับว่ามันก็มีปัญหาอยู่ แต่ก็มีการแก้ไขได้นะครับ เห็นช่างเขาบอกว่ามันมีวิธีการอยู่นะฮะแต่ว่าผมยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้เปิดเครื่องหรือยังไงเดี๋ยวผมจะ เอาปัญหานี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับแต่โดยรวมถือว่าโอเคมากนะครับกับราคากับสีสันนะผมชอบสีนะแล้วก็แต่งแค่นี้ก็คือสวยงามแล้ว นะฮะ นี่ สวยงามแล้วนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ที่ผมก็ชอบเลยแหละนะครับ ขี่ง่ายประหยัดอะไรหาซื้อง่ายนะครับผู้หญิงขี่ได้ผู้ชายขี่ดีนะฮะ นั่น โอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับในเรื่องของการรีวิวรถเวฟ 110i แต่งนะครับแค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะ สำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงละกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แค่นี้ละกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ ลิงน้อยกอริลลาน้อย นี่ จอดคู่กันนะครับ 110i 2021 ใหม่ล่าสุดเนาะอันนี้125ปาวาน 2018 นะฮะนี่ สวยทั้งคู่ครับสวยทั้งคู่แต่งกันคนละสไตล์นะครับคันนี้จะทำเครื่องด้วยนะครับ ก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะฮะส่วนคันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆ